มะละกอเป็นตัวผู้นะครับ ไปศึกษาในช่อง YouTube มานะครับ เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้แล้วมะละกอจะแปลงเพศเป็นกระเทยให้ลูกดก ผมก็ทำตามแล้วนะครับเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไม้ไผ่ตอกให้ทะลุ ต้นนี้ตอกได้เดือนกว่าแล้ว ผลที่ได้นะครับ จะพามาดู ผลที่ได้นะครับ โอ้โห เหมือนเดิม ผลที่ได้ก็เหมือนเดิม ตัวผู้ก็ยังคงเป็นตัวผู้ ก้านยาวเฟื้อยนะครับ ตัวผู้ไม่ไม่กลายเป็นกระเทยนะครับ หรือว่าผมจะทำผิดสูตร เชื่อถือได้ไหมครับ ทฤษฎีนี้ไม่กลายเป็นกระเทยนะครับ ยังคงเป็นตัวผู้เหมือนเดิม